สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ตกค้างครับ โอ้ยพากันลังเข้าไปแล้วของหันนะ ลังเข้าไปแล้วนะครับ ช่างรถเข้าไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ได้สั่งออกมาครับ <laughs> คนงานขึ้นบ่ไหวครับ มาตามป้ามา นี่ครับไปเหลือกี่คันที่ไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู1 2 3 4 5 6 6คันนะครับ ของผมเป็นคันที่6 7 8พุ่น8คันแล้ว ที่มีรถอยู่ตอนนี้นะครับ นี่ครับผม นี่ไอเวียด คัน <laughs> เอาคือมาพากันใส่ <laughs> คือว่าใส่ นี่ครับ คันคน โอ้นี่ครับ ไอเวียดครับไอเวียด คนขับเบอร์18คนเก่าครับ แต่งตัวดูดีแต่ว่า นี่ก็เป็นของเสี่ยอาร์ตครับผม น้องคิวไปใส่รองเท้ากับแม่กับลูกไป นี่ครับรถของ พี่เวทนะครับ ที่ เคยขับ คันของไอเสียนุนะครับ แต่ตอนนี้เสียนุขับแทน ตัดแล้วไม่ได้ใส่ไอ้ มูนี่สั่งเอาไปเบิดแล้วเนี่ยรวมหมดข่อยก็สั่งเอาไปแล้วมันนะ ได้ออกมาแล้วได้ออกมาเลย
ที่แรกเลย โอ้เงี้ยเหรอ
ลองเบิ่ง เสียอาร์ตเมียบ้านเดี๋ยวมันน่ะ เราเมียบ้านเอาไว้ก่อนเดี๋ยว นี่รถเสียอาร์ตครับเสียอาร์ตก็ตกค้างครับ ผมเบิ่งแล้วมันว่าเป็นตาได้ใช้ เอาไอ้อาร์ตเมียบ้านเดี๋ยว แล้วไปใส่ นั่นเห็นว่าคันสุดท้ายออกมาแล้วคุณ เบิ่งแล้ว โอ้ยคันที่สี่ข่อยออกมานอนเล่งก่อนเนาะ คันได้ขึ้นนี่ถือว่าดวงดีว่ะครับไงยังวะ ดีนะแกไม่ได้สั่งเอาไว้
บอกแล้ว
ผมเบิ่งคนงานแล้วมีตำหนักหนึ่งเนาะ มันนี่ขึ้นสายเดียวมาเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใส่
เห็นเขาจอดมีหมูก็เลยว่า หาหมูจอดนอนเป็นหมู
ตัดรถไอเดียดพอดีว่างั้นนะนี่ครับ
ยังก็ไปตั้งยาย
ตัดรถของพี่เดชนะครับตัดพอดีนะครับ เลยกลายเป็นดวงดีเลยแล้วอ่ะบ่ได้เสียเวลาหลายรอบ นี่ครับ ก็พรุ่งนี้ก็ คันนี้คันแรกนะครับ ของเสี่ยตั้มนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นของ10 ล้ออีก2 คันนะครับ แล้วก็จะเป็นผมนะครับ ผมคันที่4แล้วก็เป็นของเสี่ยอาร์ตนะครับ วิ่งไล่กันมากับเสี่ยอาร์ตนะครับ นี่แม่ผมเห็นอยู่ร้านเลี้ยงสักไหม ผมแลนผ่านไฟแดงมาแล้วแม่นำผมมาทันอยู่สื่อกล้องไหม จะดอกผมก็ใส่เป็นร้อยกันแล้วว่าสวงรถกล้องวะ แต่เรากันเราอีแซงแล้วก็แซงได้ดิ
สิถือให้
คิดฮอดเมียดิ
บ่สิถือให้แล้วก็ บรรยายไปไหมมันต้องมีผู้ถือกล่องเลย
เขาบ่เบิ่งดอก <laughs> ผมยังไม่พร้อมนะครับอย่าดูผมเลยนะครับ <laughs> ดูรถดีกว่า เนี่ยเป็นรถตกค้างของวันนี้นะครับก็คือมี10 ล้อ2 คันนะครับแล้วก็
ท่านผู้ชมเขาก็อยากเห็นผู้ไทยหน้าตาผู้ไทย
อะไรก็เจ้าเห็นแล้ว
เห็นแบบ
แล้วก็รถ เทรลเลอร์นะครับพื้นเปีย6 คันนะครับ มื้อนี้สรุปขึ้นได้คัน
สี่ห้า
5 คัน เอ้ยอย่างว่ามื้อนี้ได้ขึ้นเด็กใครอยู่หรอกคันที่ ข่อยคันที่4
เพิ่นว่าแป้งรถลงมืออื่นว่าติเพิ่นว่า
มันต่อเสาร์อาทิตย์พร้อมเลยไอ้มันก็เลยแบบสบายๆไม่ได้ซีเรียสนะครับ นี่ครับผมเป็นบรรยากาศไอ้อาร์ตเราเมียบ้านเดี๋ยวมาหน่อยบ่ ไปซักผ้าสิ โอ้ยกินเบียร์กับเสี่ยอาร์ตพอดีหมดแล้วไอ้อาร์ต มาเข้ากล้องเลยเร็ว ว่าเป็นเมียบ้านน้ำเสียก่อนไหม ว่าเมียบ้านน้ำเสียก่อนไหม แปลงคือว่าเมีย
แย่ไหนต้องในหวังเขา
อย่างเดียว
บนหลังรถใต้บนหลังตำรวจงามกันละ รถเสียตำรวจกูมู แล้วรถ ร้องหน่วยเราจำไม่ไหมวะ
เดี๋ยวว่า ขันเจ้าเสียงผมเจ้าก็เสียงได้นะโอ้เร็วอีหลีว่ะ สัตว์มาจวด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 มาเลยไหมไอ้อาไปกินเบียร์มาฮะ ไปวะ
ให้แค่ตลาดที่นี่
ตลาดใส่ ไปซื้อแนวเฮ็ดกินมาไปได้เฮ็ดสู้กิน ไปซื้อมารถเฮ็ดสู้กิน
บ่โทรศัพท์อยู่ในไกลปัดมันไปแล้วอ่ะ
<laughs> ลูกไปกดแต่นั่นไว้ ไปกดแต่บ่มีเสียงไว้ มันมักขึ้นพวงมาลัยเนาะก็เลยกดแต่นั่นไว้
เออ
พอไกลไปยังกดสับแต่ขึ้นเนี่ยยังดังปีกกันเนี่ย นี่ครับออกมาแล้วครับคันสุดท้ายนะครับ ต้องเสียกึมครับ
หมู่บ้านมันนั่นตั้งเฮ็ดแจจะว่าให้ว่าจะให้
ตั้งอยู่ได้
ไม่ใช่เบิดมือเลยเฮ็ดเลยขนาดน่ะ มีประทักเรามันที่ดำกันเลยกัน
ให้เจ้าให้เลยเดี๋ยว
ดำว่า
โอ้กระดังกับมันก็บีบโอ้กับบีบครับบีบเนี่ยเนาะ นี่ครับเสียกึมคันสุดท้ายครับ3 ยี่ 3 ยี่คือ2 เกียรไอ้รถคันเนี่ย2 เกียรบ่ เด็กก้า2 เกียรนะครับ งวดหมื่นกว่าบาท
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตลาดเข้าเนอะ ซื้อยังที่ยัง
เอา ผมไปน้ำมันนี่
ไปซักผ้ามาเลยไปซักผ้าที่ห้องไหน
ร้านขายใหญ่แล้วมากมาก
จะไปซื้อหยังกินอ่ะ
ยังว่าละ
เฮ็ดหยังกินต้มไก่ดิโอ้ต้มไก่บ่อยากวะ
บ่มีเครื่องนึกเอาตัวไอ้ ที่ว่ากินยังแล้วก็แล้วดิ
ยืมมอไซค์ย่ามนี่แล้ว
เอ้ยเพิ่นให้ยืมมาแล้วล่ะไปตลาดเด้ ไอ้เดี๋ยวไปซื้อยัง
คือกับเขาพวกไอ้ ทำเด็ดนั่นน่ะ
เดี๋ยวถามเมียมึงก่อนเมียไปบ่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปตลาด กับเสี่ยอาร์ตนะครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ